สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับสู่จัดซัดทุกข่าวเลยใน อี พี นี้วันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาใน Valorant นะครับผม Chamber โดน buff Night Market กำลังมา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ อย่างแรกเรามาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ map กันหน่อยนะผม map Pearl มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงตรง B Long นะครับ คือจากที่เรามีไอ้แท่นตรงเนี้ย มันเปลี่ยนไปเป็นแท่นที่ต้องกระโดดขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็เล็กลงไปนิดนึง แล้วก็ตรงเอ่อ hall ด้านหลังนะครับของ B จากที่มันเป็นตัว L ใช่ไหมครับทุกคน ตอนนี้มันเป็นแบบว่าเป็น pocket แล้วมันเป็นแบบซอกอันใหญ่ๆอันหนึ่งก่อน ที่จะเป็นแบบโถงด้านหลังนั่นเอง ซึ่งไอ้พวกที่ชอบถือถือ shotgun รอนะ ไม่ได้แดกกูแล้ว อืมแค่นั้นแหละ แล้วก็มีเปลี่ยนตรงป้ายตรงนี้เหมือนกันนะผมไอ้พวกเหลี่ยมๆที่ชอบแอบรอตรงเนี้ย ไม่มีละ แต่ตอนนี้จะเป็นพวกออเปอเรเตอร์แทน กูก็ไม่รู้ว่ามันมันดีขึ้นหรือเปล่านะ แต่ก็ดีครับ มันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็สุดท้ายไอ้แพลตฟอร์มตรงนี้ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะผมก็ลุงบิมจะได้เดินสบายบ้าง <laughs> ก็มาให้ดูเป็นคลิปกันคร่าวๆนิดนึงนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็นี้นะผมไอ้ตรงดำๆคือเป็นแบบแต่ก่อนเนาะแต่เนี้ยอันนี้ตอนที่กระโดดขึ้นมาก็จะเป็นแบบใหม่นั่นเองนะครับ ก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วจากที่แบบว่าหลายๆคนชอบกระโดดขึ้นมาแล้วก็เบียดเบียดกันเนี่ยคนเดียวพอ กูเองอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันเล็กลงด้วยไอ้สีดำๆก็คือแต่ก่อนนะครับผมเออแล้วก็เออตรงนี้มันไม่มีที่แอบแล้วนะ แต่ก่อนมันจะมีที่แอบใช่ไหมทุกคนตอนนี้มันไม่มีแล้ว อ่าแล้วก็ป้ายตรงนี้กลายเป็นป้ายที่กระโดดขึ้นไปได้ยะกว้างขึ้นเนาะแต่เตี้ยลง เฮ้ยก็ก็ก็ดีอยู่นะ แล้วก็สแปมไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย บางทีกูอยู่ชอบสแปมมาจนกูตายทุกรอบเลยตรงเนี้ย อ่าแล้วก็นี่คือทางไอ้โถงด้านหลัง อ่าก็จะมีมุมนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วตอนเดินเข้าไปหน่อยก็แบบ รู้สึกไม่คับแคบไอ้เหี้ยรู้สึกว่า shotgun น่าจะเอากูยากหน่อยอะตอนเนี้ย แต่มันก็หลายมุมมุมตรงนี้มันก็เพิ่มมาอีกมุมหนึ่งอะ ไอ้ยังไม่ถือ shotgun รอตรงนี้กูก็น่าตายเหมือนกันนะ อ่านี่กว้างขึ้น ทะลุได้อยู่ปะวะ เออทะลุได้อยู่จริงทะลุได้เหรอ อ่าแล้วก็เนี่ยครับข้างบนตรงนี้กว้างขึ้น ก็ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ก็ map ฝั่ง Pearl side B ก็น่าเล่นขึ้นมาหน่อยละกัน ก็ต้องรอดูนะตอนไปกด rank จะเป็นยังไง ต่อไปพูดถึง ปืนกันบ้างครับผม Shorty ครับ โดน nerf เป็นที่เรียบร้อย จากราคา ร้อยห้าสิบ กลายเป็น สามร้อย นะครับผม eco ลาวนะชอบซื้อกันจัง ไม่มีตังค์บ้างพวกมึงอะ แล้วก็ตอนนี้กระสุนนะครับผมจากที่จะมี สิบ นัด เหลือ หก นัดนะที่เป็นสำรอง แล้วก็ fall damage จาก สิบสอง เหลือ สิบเอ็ด แล้วก็ first first step fall damage จาก แปด เหลือ หก ก็คือรวมๆแล้วก็คือ damage เนี่ยจะน้อยลงนั่นเองนะครับ มาดู Frenzy กันบ้าง Frenzy ก็โดน nerf พอสมควร จากที่เรายิง Frenzy กันแบบวิ่งยิงได้เป็นแบบปาดเป็นเฟอร์รารี่ตอนนี้จะทำไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่า recoil แล้วก็ spread ของมันเนี่ยจาก ศูนย์จุดสี่ห้า กลายเป็น ศูนย์จุดหกห้า แล้วก็ maximum spread เนี่ยจาก ห้า กลายเป็น หก นะครับผม แล้วก็ recoil เนี่ยก็เยอะขึ้นมาจาก ห้า bullet เป็น หก bullet นั่นเอง ก็คือ รวมๆแล้วก็คือ nerf Frenzy มาพอสมควรนะ แต่แต่ว่าถ้าให้เลือกเนี่ย Frenzy ก็น่าจะยังพอเล่นได้อยู่นะ ถ้าอยู่ระยะประชิด ต่อไปมาดู agent กันบ้างครับ ถึงเวลาที่เราทุกคนรอคอย Viper ครับ โดน nerf อันต่อไป อันต่อไปที่เรารอคอยอันต่อไป แต่เนี่ยครับ Viper โดน nerf นะผม ตอนนี้ regen ไอหลอด regen เนี่ยจากปกติที่ regen ในความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะกลายเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ก็คือ regen ช้าลง และถ้าเราใช้หลอดของมันเนี่ย เต็มเหลือศูนย์เนี่ยแต่ที่มัน regen ยี่สิบ วิเนี่ย ก็จะใช้เป็น สามสิบ วินะผม ก็ main Viper ทั้งหลายนะผมที่ชอบใช้ลมควันลมตดของเราเนี่ย หลังจากนี้ก็ก่อนที่จะปล่อยลมพวกนี้ก็ต้องคิดกันสักหน่อยนะครับ ไปครับ ถึงเวลาที่เราทุกคนรอคอยครับ เฮ้ย ไม่ใช่เลยเนี่ยไอเฟอ๋อ นี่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 ข้างบนข้างบน Chamber buff ครับ มาครับ buff Chamber กันมาครับผม ตอนนี้trademark หรือว่า trap ของ Chamber เนี่ยจะมีระยะจากสี่พัน กลายเป็น ห้าพัน นั่นเอง แล้วก็เวลาในการ activate ตอนระวางเนี่ยจาก สี่ วิกลายเป็น สอง วินะครับทุกคน มาพูดถึง ที พี หรือว่าการวาร์ปของ Chamber บ้าง วางปุ๊บใช้ปั๊บ ใช้ปั๊บวางปุ๊บใช้ปุ๊บวางปั๊บครับผมคือคือไม่มีdelay อะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายเลยก็คือ ulti ที่เรารอคอยมานาน ความเร็วในการยิงเพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนที่เราใช้กัน แต่น่าจะดีกว่าที่เราใช้ตอนนี้แน่นอน ไอ้ยังใช้ตอนนี้เหมือนปืนแบบ ยิงรอบหนึ่งปุ๊บเหมือนลำปืนมันค้างอะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเร็วขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับทุกคน แล้วสุดท้ายนี้ปิดด้วย night market เนาะ night market ก็กำลังมานะผมเดือนหน้าตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ เปิด night market ให้พวกคุณ อี พี สองกำลังมาเร็วๆนี้นะผมก็ใครที่อยากให้จัดมาเปิดก็สามารถมาเจอกันใน stream กันได้นะครับผม และสุดท้ายนี้เลย ใครที่กำลังหา เซต skin ที่อยากได้ Run It Back Bundle กำลังมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็สามารถไปโหวตบน Twitter ของ Valorant ได้ว่าเราอยากให้ skin ไหนเข้ามาใน market ของเรานะครับผมจัดก็โหวตไปเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถไปโหวตกันได้นะครับผม แล้วนี่ก็คือผู้ชนะจากคลิปที่แล้วของจัดนะครับผมที่แจกเบพัสก็คนนี้นั่นเองนะผม ก็ดีใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวจัดจะทักไปในคอมเมนต์ก็ ตอบด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ skin นะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอยากให้จัดทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ